แฟรนไชส์บ้านรักภาษา เปิดคอร์สสอนภาษาจีน ฟรี สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ ธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาแนวบูรณาการ เน้นให้เด็กมีความรู้และใช้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว ตามสโลแกนของโรงเรียน เรียนสนุกได้ความรู้ ต้องบ้านรักภาษา บ้านรักภาษาได้รับรางวัล Best Practice และรางวัลแฟรนไชส์มาตรฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า หลายธุรกิจต้องปิดให้บริการชั่วคราว หรือให้พนักงานทำงานจากที่บ้าน แฟรนไชส์โรงเรียนบ้านรักภาษาต้องการให้ประชาชนคนไทย มีความรู้พัฒนาทักษะทางด้านภาษา เพื่อเดินหน้าและขับเคลื่อนธุรกิจหลังโควิดคลี่คลาย แฟรนไชส์บ้านรักภาษาจึงเปิดคอร์สสอนภาษาจีน ฟรีสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจที่ต้องการเพิ่มความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาจีนให้มากยิ่งขึ้น โดยสามารถเรียนได้ที่บ้าน เรียนออนไลน์ผ่านซูม ทุกวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกา ผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจเพิ่มทักษะภาษาจีน ซึ่งในอนาคตจะเป็นภาษาที่มีความสำคัญในด้านการค้าขาย สามารถลงทะเบียนได้ทันที ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า เก้า
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ